เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมไปเลือกใช้งานกันนะครับคันนี้เป็น Honda Accord ครับปี เก้าแปด กับราคาเพียง สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองมาขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายๆเลยนะครับ Accord ปี เก้าแปด ครับ เครื่องดีเกียร์ดีมากไม่ไอครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนไม่เคยแก๊สครับเครื่องสดๆเดินเรียบเนียนเงียบๆครับขับทางไกลได้สบายเลยแอร์เย็นฉ่ำเพลงมีให้ฟังไม่เหงาช่วงล่างดีกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานขึ้นลงได้ครบปกตินะครับ สีสันเดิมบานครับมีตำหนิที่ฝาท้ายนิดเดียว โดยรวมแล้วยังสวยครับมีตำหนิฝาท้ายนิดเดียวนะครับ โดยรวมแล้วก็ไม่น่าเกลียดครับถ้าไม่ซีเรียสก็ขี่ใช้งานกันคุ้มๆนะครับ ถ้าจะให้สวยหน่อยก็ทำสีหน่อยก็สวยเหมือนใหม่นะครับก็ ชิ้นละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ครับทำสีนะครับบวกลบ ภาษีหกเจ็ดเลยนะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ เครื่อง วีเทค ครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อกันประจำและไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่กำแพงแสนนะครับนครปฐมสนใจเข้าไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ